จะเอาลองมาใส่กับสายนาฬิกาของ Hermès ดูหรูหราขึ้นมาเลย สิบบาทนะคะนี่ มีคนให้มาเป็นของขวัญนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกับซาร่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะซาร่าก็มีของเล่นใหม่มา unbox ให้เพื่อนอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือนี่นี่นี่นั่นเองนะคะ ก็เป็น Moon Swatch นะคะ ที่สร้างปรากฏการณ์ห้างแตกแบบว่าทั่วทั้งโลกแบบว่าโอ้โห ต่อคิวกันเป็นวันๆเลยนะคะ สุดท้ายเราก็ได้มาครอบครองนะคะ ก็คือตัวนี้เอง Mission to Uranus สีฟ้านะคะ สีฟ้าแบบ Tiffany Blue นะ สีฟ้า turquoise ของ Rolex นะคะแล้วสีฟ้ากำลังมาเนาะช่วงนี้เนาะ Sky Blue อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคเราก็ได้มานะคะ นี่ก็จะให้ดูกล่องข้างนอกก่อน ตัวนี้นะคะ มีคนให้มาเป็นของขวัญนั่นเองค่ะ ก็เลยไม่ต้องได้ไปต่อแถวหรือว่าไปซื้อ resale แบบแพงๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ข้างหน้ากล่องนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นสีไหนนะคะ ก็จะมีดาวของเขานะคะ ทั้งหมดนะคะจะมีดาว สิบเอ็ด ดวงนะคะ เป็นดาวเคราะห์และดาวบริวาร ดาวฤกษ์อะไรที่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลนะคะ ตัวที่เราเราได้มาก็คือดาว Uranus นะคะ อันนี้สีฟ้าเนาะ คือเจาะจงสีนี้มากว่าชอบสีนี้คือสีนี้เห็นแล้วจึ้งเลยเพราะอะไรคะ คุณแม่นะคะ คุณแม่ก็เรียกคุณลูกมาอีกค่ะ แม่เรียกลูกมาก็เลยต้องมาอยู่ด้วยกันสีฟ้านะคะสีฟ้านะคะ โอเค ข้างๆนี้จะเป็นแบบสัญลักษณ์ของโอเมก้านะคะกับ Swatch นั่นเองนะคะอ่ามาฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นแบบรายละเอียดของดาว Uranus นะคะต่างๆนะคะ เอิงเอยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะเพราะแล้วไป โอเค เปิดมานะคะก็จะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะคะ เป็นรักโลกนะคะ โอเค เราจะมาเปิดพร้อมกันนะคะ ตึงตึงตึง อุ้ยน้องสวยมาก สวยมากเพื่อนๆดูสิคะ เป็นสีฟ้าจะคอยแบบนี้เลยนะคะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ก็มากับ care book นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบของเรือนต่างๆนะคะ สิบเอ็ด เรือนนะคะ ที่มีมาให้เราได้อ่านข้อมูลต่างๆนะคะ ก็นี้ถ้าใครแบบสามารถก็เก็บไปเลยค่ะทั้ง สิบเอ็ด เรือน เก็บไปเลยค่ะ มันลดมาก มันราคามันก็ย่อมเยาอะค่ะ มันก็เอื้อมถึงได้เนาะ แต่ก็ของก็หายากค่ะ นี่ก็เป็นแบบ care book ต่างๆนะคะ โอเค นี่ก็เป็นแบบบาร์โค้ดนะคะ ซึ่งซึ่งซึ่งเราได้มาวันที่หก เขาได้ซื้อมาวันที่หกนั่นเองนะคะ โอเค เรามาดูในส่วนของนาฬิกานะคะ ส่วนนาฬิกาจะเป็นสายตีนตุ๊กแกแปะๆอย่างนี้เนาะ ก็ มองไปมองมาก็เหมือน feel นาฬิกาเด็กอยู่นะดีๆ แต่ว่าด้วยความหน้าที่เป็น Moonswatch นะคะ เป็น Speedmaster นะคะของ Omega นั่นเอง มันเลยเพิ่มความแพงเข้ามาแบบนี้ เออ นี่ค่ะ ก็ให้ดูทางนี้ก็เขียนว่าโอเมก้านะคะ คุณภาพของสายก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ตามราคานะคะ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะเป็นเข็มวินาทีนะคะ แล้วก็มีเข็มจับเวลาตรงนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น ชั่วโมงเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ดูไม่ค่อยเป็นนะคะนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรโค chronograph อะไรสักอย่างเนี้ยค่ะ ก็ เอาดีๆเราไม่ใช่คอนาฬิกาเราก็ดูไม่ค่อยเป็นนะแต่เราก็รู้ว่าเออตรงนี้จับเวลาหยุดเวลา reset อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ดูแค่นี้แหละค่ะเอามาดูส่วนข้างหลังนะคะ ที่เป็นฐานนี้จะเป็นแบบเคสแบบปิดฐานจะเป็นรูปของดาวนะคะ ถ้าเป็นดาวอะไรก็เป็นรูปนั้นเป็นโลกก็เป็นรูปโลกรูปพระจันทร์อะไรอย่างนี้ ก็เขียนว่า Mission to Uranus นะคะนี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเลขตรงนี้นะคะ ไม่ทราบว่าน่าจะเป็นเลขของสายแหละ โอ้โดยรวมสวยมากจะเป็นด้านๆอย่างนี้นะคะเนี่ย สวยมากเดี๋ยวมาใส่ให้ดูนะคะ พอใส่มาแล้วก็ได้หน้าตาประมาณนี้เนาะเนี่ยก็จะเป็นแบบแปะๆเหมือน feel แบบนาฬิกาเด็กประถมนิดนึง สมัยเป็นเด็กประถมก็ใส่นาฬิกาแปะๆแบบนี้นะคะ แต่ด้วยความที่เป็นหน้าที่เป็นหน้าของอ่า Moonswatch เนาะแล้วก็ได้ความหรูหราเพิ่มมานะคะ แต่ว่า ก็เนี่ยดูบอบบางแต่ว่าใส่เอาแฟชั่นนะเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่น่าจะเป็นไม่ใช่นาฬิกาที่เขาจะ เก็บหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาลองเปลี่ยนสายให้ดูนะคะ เพราะเรามีสายของ Hermes นะคะ นี่เป็นสายที่เราซื้อมาเปลี่ยนกับนาฬิกาของเราที่เราชอบใส่ทุกครั้งนะคะ นี่เป็นไซส์ยี่สิบมิลลิเมตรนะคะ โอเคจะมาเปลี่ยนพร้อมกันเลยนะคะ
Two thousand years later.
วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากเลยนะคะ ถ้ามีอุปกรณ์นะคะจะเป็นไขควงที่แบบเขาแบบที่เขาเอาไว้เขี่ยนาฬิกาตรงสลักอย่างเงี้ยมันจะเป็นไขควงง่ายๆแบบกึกอย่างเงี้ยนิดเดียวเองค่ะ แบบว่าเปลี่ยนง่ายมากแต่ว่าเราก็ต้องแงะแงะดูนิดนึงนะคะ ตรงนี้เนาะเราก็ต้องแงะแงะนะคะ ช่องตรงนี้เล็กมากเลยกึกเดียวก็ออกเลย แต่ว่าในส่วนของในส่วนของสาย Hermes เขาจะมีสลักให้กดอยู่แล้วนะคะ กดสลักก็ตรงนี้มันก็จะดันเข้ามาอย่างนี้ทำให้เราเปลี่ยนสายถอดสายง่ายขึ้น ก็เป็น ที่มีอันนี้เพราะว่าเรามีนาฬิกาเรือนนึงแล้วเราก็ไม่อยากจะซื้อนาฬิกาหลายเรือนแล้วก็ซื้อซื้อสายแล้วก็ได้ลุคใหม่เลยใช่ไหมคะเนี่ยลุคเราก็เป็นแบบนี่ก็เป็นทองกับ green emerald คือถ้าเป็นเนี้ยหรูมากถ้าเป็นสีทองกับเนี้ยหรูมากดูสิเนี่ยเราก็ได้นาฬิกาใหม่แล้วอีกหนึ่งเรือนนะคะซาร่าก็เลยชอบซื้อสายของ Hermes ไว้เปลี่ยนนะคะ แต่เผอิญว่ามันไซส์เดียวกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆแล้วก็จะเอาลองมาใส่กับสายนาฬิกาของ Hermes ดูนะคะ สายนี้เป็นสีเขียว Green Emerald นะคะ แต่คือก็ไม่เข้ากันนิดนึงเนาะ แต่ถ้าเรามีสายแบบสีขาวหรือว่าสีฟ้าเนาะ สีแครอย่างเงี้ยน่าจะสวยนะคะ นี่แล้วก็มันใส่ได้พอดีเลยกับนาฬิกาที่เรามีนะคะ เออ นี่สวยมาก เขียวฟ้า ก็ดู ดูหรูหราขึ้นมาเลย สิบบาทนะคะ นี่ สวยมาก เดี๋ยวต้องไปหาสายสีฟ้าแล้วแหละ หนังจระเข้สีฟ้าเนาะ เนี่ยสวยมากเลยแม่ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ซาร่าด้วยนะคะ เผื่อจะมีเทรนด์ใหม่ๆ หรือว่าของที่เป็น rare item หรือว่าอะไรที่ซาร่าหามาได้นะคะ จะเอามาแกะกล่องรีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมค่ะ บ๊ายบาย